ไปโดยที่ไม่เหลียวแลแต่อย่างใดครับ
สวัสดีครับปาด
ชีวิตไว้ได้นะครับผู้ชม
มันบ่พี่น้องมวยไทยเจ็ดสีบังหันนี่ไหม
สี่สิบสี่ปี
ไปมีแต่ขวนมัน
ยนต์อยู่
จังสี่เลยสุดยอดสุดยอดอีดี
ตำบลพิมพาอำเภอบางปะกงจังหวัด
มวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความมัน
ผู้ชมดูจะมีรถเก๋ง
บ่มีหยังดอกเบิ่งมวยแล้วบังหันนั่น
พุ่งชนเธอ จนรถเธอ
เบิ่งมวยบังหันเนาะ คู่แรกกันไหม
รถได้รับความเสีย
โอ้หมอนี่มันเก่งเว้ย
ตัวเธอเนี่ยร่าง
หมอไอ้
ไปอยู่ในแอ่งน้ำ
เก้าล้านสจแดนระยอง โอ้ยจำไว้เด้อบักหลายจำไว้เด้อ
ไม่ได้จอดรถลงมาดูแต่อย่างใด
โตสิเป็นมวยดังในอนาคตนะ จำไว้เด้อบักหมอนี่บักตัวนี่
โทรแจ้ง
เก้าล้านสจแดนระยอง
ตัวผู้บาดเจ็บ
ขนาดหายไปบักหลายเดือนดิ
ตรวจรักษา
มาสกกับมวยที่เขามีฟอร์มสดๆจังซี่นะ
ที่
เอ้ย
มี
โง่เฮงหน้าตา
ที่กะโหลกศีรษะ
สรีระฝีมือ
รอยความเสียหาย
มันยอดมวยคักๆหมอนี่
ทั้งเลยนะครับโดยทีมแพทย์เนี่ยต้อง
จังสิ นะครับเด้อ
ดูแลรักษาตลอด
ฝากฝากฝากไปถึงไอ้เก้าล้านเนี่ย
ตำรวจก็ไป
ตั้งใจขยันนะลูกเด้อ
เก็บพยานหลักฐาน
ตั้งใจขยัน
ไว้เพื่อติดตาม
อ่าสกอย่างต่อเนื่องเก็บเนื้อเก็บตัวดีๆตัวน่ะคือยอดมวยเงินแสนในอนาคต
เกิดขึ้นครับ
ต่อไปตัวสิเป็นยอดมวย
กรณีรถขนแรงงานต่างด้าว
เก้าล้าน
กฎหมายที่
สจแดนนี่รองสจแดนระยองจำไว้โลด จำไว้ว่าโตน่ะคือ
พุ่งชนรถ
อนาคตยอดมวย
ด้วยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
สุดยอดเลย
อีกมุมนึงมีการตั้ง
สุดยอดอีหลี
นะคะว่าเป็นการ
ชื่นชมมาก
ที่เกินกว่าเหตุไป
ประทับใจประทับใจประทับใจในผลงาน
ตั้งคณะกรรมการสอบ
เก้าล้านจำซื้อไว้ให้ดีเก้าล้านสจแดนระยองสุดยอด